บ่ยาว
เรายาวฉลาดเนาะ
บ่ยอม โดยโดย
เราชายฉลาด
กราบทักทายสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ เบิดกูสู่สู่คนเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะบ่ว่าสิเป็นพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยหรือฝั่งลาวพี่น้องเอ้ยหรือว่าต่างประเทศเด้อก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่ยาว Channel คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ เอ้าพี่น้องเอ้ย มาพอมาเจอกับบ่ยาวในตอนนี้ก็ อ่า พอดีมาหาพ่อตู้ ที่เราอยู่เรือนหลังน้อยๆนะพี่น้องเอ้ยเนาะเรือนกระตูกอะเนาะ หรือว่า พ่อตู้ แจ่วบ้องนั่นแหละพี่น้องเนาะเดี๋ยว ไปทักไปถามสบายดีนำกันพี่น้องเนาะ อืมหลายคนแต่
ฮะ เด้อมาเด้อมาเด้อมาเยี่ยมประตูเพิ่นกันนี่
ไปดีตู้
พากันมาซอยหาแขวนำกันพี่น้องเอ้ย
มาช่วยหาแขว
เอ
โดยโดยโดย
อ
เห็น เห็นจึงเล่มแล้ว
โอ้ย
บ่ได้เห็นจักเล่มเลยนี่
โอ้ย
อ่าหายไปเพิ่มอีกนี่
แค่ไป
เอา
อ่าสบายดีเด้อเนาะ
ไปหมด
เป็นยังไง กันซ้อนเฮีย
ฮะ
เสียเฮีย
บายดีเด้อน้องหลาน้อยเด้อ
โอ้ยสบายดี
เออบ่ได้ไปกวนมันบ่มื้อนี้
บ่
อืม
กันกันซ้อนเฮียบ่บ่ตู้
อืม
โอ้ย
เดี๋ยว
<laughs> อันนี้เฮือนเราบ่นี่นะบ่บุญ
แม่น
เอ้าบ่แม่นบ่ดังนี่
สองหลัง
แม่นหมด ตัวนี้เราเฮ็ดให้ลูกเรานอนชอบผู้เมียนอนเฮือนหลังพุ่น
สองดัง อ๋อ
อืม
อืมมีลูกจักคนนะ
เออ
เอ้าเว้าไปแล้ว
ผิดกันแล้วเราบอกว่าผู้เมียผิดกันเมียหือนอนเฮือนหลังนี้ผัวนอนเฮือนหลังพุ่น
อ๋อถ้าว่าผิดกันน่ะนอนคนละหลังเฮือน
อืม
นอนเด้อหายบ่มีข้าวกินห้าวอยู่ไทยก็เงินก็บ่มีเฮ็ดได้
เอ้ามีหยังนี้บัดนี้
เนาะ
<laughs> ผิดกันบ่มีบ่มีข้าวกิน
บ่มีข้าวกิน
เอ้า
นอน
คันว่า
แล้วก็โอ้ หมดมือเลยมื้อนี้บ่มีข้าวกินเลย
ผิดผิดกันคือนั่งอยู่นำกันซะ
บ่ได้
อันนั้น <laughs> อยู่ตรงกันแล้วอยู่ตรงกัน
อืม
<laughs>
เข้าใจกันแล้วบัด
เออใจไกล
เข้าเข้าใจ
อันนี้ครับ
แล้วอยู่โดยนะ
กันแล้วบ่ อ๋อ
เอา เอาไว้กินได้อยู่บ่นี่น่ะ
โอ้
ยังเอาสิ้นสิ้นแห้งบ่
บ่
ปิ้งปิ้งไก่
ปิ้งปิ้งหมู
ปิ้งไก่
ปิ้งหมู
แม่น
อืม
อืมอ่า
เออ
มื้อ
นี่ก็ดอยิกเขินนี่หยังเด้เนาะจน
อืม
เคยผู้บ่าวไทยสิมาหา
คือ
บ่
เออข้อยเห็นในช่องบ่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 จันอยู่บ่
อ๋อจันเลย
ว่าไทยสิมาหาบ่
บ่ฮู้
อืม
จักละน้องก็บ่ฮู้นำ
อ่า
อืม <laughs>
จะเพิ่นทำว่าเพิ่นมาหานี่เจ้าสิอันนี้ใดสิฮักมักเพิ่นอยู่บ่
บ่ฮู้แหละ
เอ้า
อืม
บ่ได้เคยเห็นหน้ากันเนาะน้องก็บ่ฮู้คือกันแล้วจักสิตัดสินใจจั่งใด
อืม อืม อืม
บ่ยากหน้าตัวเนาะ
จะมามาแบบว่าแขวงคือประตูแม่งเนาะ
อ่า เออ
ก็หยอกได้พี่น้องเด้อ
<laughs>
อืม
มันเป็นยังเลยพ่อตู้
โอ้ยแถวไปแล้วไปลิ้นพระบ่าว
ไปเล่นผู้บ่าว
พุ่น
บ่ได้ผู้สาว
ไปกับประชาหมด
ไปกับผู้สาว
บ่มันเป็น มันเป็นหยังทำอิดแรกๆนั้นเป็นหยังเมียตีบ่
บ่มันฮัก เออก็เท่าแล้ว
โอ
ก็ยังน้อม้กับใครแน่
อืม
ยันว่าเมียยันว่า
เออ
ยันว่าผิดกันกับเมียบ่มีข้าวกินแล้วตีกันบ่แม่นบ่
บ่มี
<laughs>
เรียกยังก็เผ็ดหลาย
โอ้
แต่เว้าเว้า ใส่ความเว้าคือ อยากกินข้าวก็บ่มี เอาหายแล้วหาอยู่ไทยเขาก็ขึ้นคำก็บ่มีให้ได้เนาะ
อื ม
มันมีก็บ่มีทบก็มียาใครแน่นี่เบิกเฮือนชาติอยู่ก็บ่มีให้ได้ได้
พ่อตู้มีลูกจักคนน่ะน่ะ
ลูกนี้
อยากบ่ฮู้ลูก สิก่อนเว้ย
คิวคือกินไผ่ช็อตไผ่หยังนี่เนาะ
ไป โปนนึง
ได้ได้ได้กินอยู่บ่
ฮะ ไปโปนไป
โปนโปนนะ
เอาดัง
ลุงจะบ่พี่น้องจะบ่
บ่
เราบ่ลงลูกมาเราอยากให้เนาะ
อ๋อ
ว่าลูกหลานเราก็อยู่โซนเนาะ
สี่คนลูกเราค่ะกับ เราให้ท่านหมอผู้หนึงแล้วเราให้ท่านหมอ
ให้เพิ่นไปเลี้ยงซื่อๆบ่
แบบว่าทำบิดน่ะเมียเราว่าสิคลอดลูกอยู่บ้านดงแต่ เมียเราเจ็บหนักเด้ ยากแล้วบัดนั้นน่ะท่านหมอบอกว่าค่ะคันสิรักษาก็ให้ลูกเราเราก็เลยยอมให้
อ๋อ โดยๆ
คล้ายๆว่าเพิ่นเอาไปเป็นอันเลี้ยงลูกเป็นเป็นลูกบุญธรรมบ่
แม่น
อันแต่ว่าถ้าว่า อันทางพ่อตู้นี่ ยอมให้ผู้เพิ่นเลี้ยงแหละเพิ่นก็สิรักษาให้แล้วเป็นหยังตอนนั้นน่ะ
โดย เราสิคลอดลูก
แล้วบ่มีเงินคลอดลูกผ่าตัดบ่
เราบ่มีเงินคลอดลูกเด้เขาสิผ่าตัดเด้
อื
มันเกิดยากเด้
ม
อืม
อันนั่งกระปอกกระแปะอยู่ก็แม่นลูกเราบ่นี่
แม่นสองคนจะไปไสแล้ว
ทรงผมเท่ดีเนาะ
ไปตัดผมให้นะครับ
แนวคิดอ่อน
อ่า
แม่เราคิดให้
แม่มันคิด
แม่ตัดให้
แม่ตัดให้
โดย
โอ
อ๋อ้
ยอย่าไปเล่นผู้สาวเด้อแบบนี้
เคยเคยเห็นแต่ทรงผมเพิ่นเพิ่นเปิดข้างเนาะอันนี้เปิดข้างหน้านำอ่าถ้าถ้าทรงนั้นให้คัก
เออ ลายพร้อมบ่
ลายมันอีก
ผู้หญิงแล้วผู้นั้นบ่
ยิง
ผู้หญิงบ่น่ะ
ผู้หญิงเนี่ยน่ะ
ผู้หญิง
โอ้
อืม
น้องก็ไปลิ้นแล้ว
ข้อยว่าผู้ชายแหละ
เบิ่งมือมือแล้วมีซองอันนั้น
ใช้ใช้เบิ่งอ่ะ
มีสองแง่มบ่
แม่
โดย
ใช้เบิ่งฮะ
เบิ่ง
ผู้โตอายแฮ่งเด็กใหญ่อันนี้
โอ
อ่า
้
มือเป็นแงม
สามคนเป็นหมดมีแต่ผู้หนึ่งบ่ได้เป็น
อืม
อ่า
เออๆๆแม่เป็นบ่แม่บ่ได้มีหยังพ่อก็บ่ได้มีหยัง
บ่บ่มี
โอ้อยู่นำเจ้านี่สองคน
โดย
บัดอีกสองคนเด้
บ่อยู่นี่สาม
ไปลิ้นแล้ว
ไปลิ้นแล้ว
ซี่อยู่นี่
เอ้อ
สี่คนเนาะ
สิไปเหรอ
ผู้ผู้อยู่สิโปนน่ะอันผู้น้อยบ่
โดย
อ๋
อยู่นี่สี่
อยู่นี่ซี่เขา
อ
อยู่เชโปนผู้หนึ่ง
อันหนึ่งโดย
อือๆๆพอดีใกล้อยู่เรือนน้องนาน้อยพี่น้องเอ้ยเนาะนี่
อืม
บ่ว่าแต่ใกล้แต่ติดกันเลยแหละเนาะ
อืม
ดินหม้องนี้นี่เพิ่นบ่ได้เพิ่นเช่าบ่หรือว่าหรือว่าที่เพิ่นเองนี่
ที่เขาที่พี่น้องเขาเดเขาให้อยู่
ที่พี่น้องเจ้าบ่
บ่พี่น้องประตูนี่
อืม
ลานเราเด้
มาอยู่ซื้อ
เพิ่นให้อยู่ซื่อๆ
โดย
ประตูเฮ็ดเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังซะตู้
เฮาเฮ็ดเวียกนี่โอ้ก็ไป
ไปกับหนูบ่
โดย
อ่า
ไล่อยู่บ่หนูน่ะ
บ่ได้ไล่แล้ว
ฮะ
เป็นโตได้
ไปแต่เทือนได้จักโตตู้
ไล่แต่เทื่อตัว
นั่นได้ได้ตัวหนึ่งเฮาขายเมื่อก็
ขาหรือไปไปให้ผู้สาว
บ่ได้
อ่า
<laughs> มื้อนี้มื้ออื่นบ่ได้ใส่บ่มื้ออื่นนี่
เฮาเฮาอยากไปแล้วเฮาอึดเขา
อืม
เสร็จแล้วสิไปใส่กับ
บ่มีข้าวกินเลย
โอ
สิไปใส่กับนะได้หนูมาสิไปขายแล้วเอาเงินไปซื้อเขา
้ โอ้มื้ออื่นถ้าใส่ไล่มาน่ะมื้ออื่นบอกเฮาหน่อยเด้อบอกนำน้องหลาน้อยก็ได้
โดย
เฮาสิมาซื้อนำ
<laughs>
เอาหัวเราบ่เชื่อจะบอกเราด้วย
ไปคำไม่เบิร์นไม่ตั้งคือน่ะแกก็ตั้งคนอัน
เออ
ได้แล้วก็ให้บอกละหน่อยเด้อ
อืม
โดย
หาโทรบอก
บ่ใหญ่เฮาสิมาซื้อ
อ่าอาวุธก็สิซื้อคือกัน
เออ
อืม
ซื้อซอยกัน
เด้อ
ยาขอยาได้ใช่ตามที่เจ้าเจ้า
ได้หลายซื้อข้อยซื้อเบิดเลย
ตอนนั้นน่ะเราได้ตลอดแต่พักใหญ่
ชื่อนะ อืม
โอ
คืออากับเรา
้ ถ้าไล่จะบอกอ้ายเด้อมื้ออื่นเด้อ
โดย
อ้ายสิซื้อมื้อมื้อหือ
หมูปิ้ง
มื้อปิ้งปิ้นปิ้นหนูนะปิ้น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 
หมูธรรมชาติเนาะ
หนูธรรมชาติพี่น้องเนาะ
แถวภูแถวหยังพุ่นแหละเนาะแถวสวนมันบ่
โอ้ได้ชุดได้ชวนมันเนี่ยไทยื
อ มไปบ่มื้อนี้ไปบ่
เรากำลังสิไปเมื่อกี้เราเห็นข่อยมาก็เลย
อ๋อ
กำลังไปนะ
ไปอะไรแล้วมาบอกเขาเด้อมื้ออื่นเด้อ
โอ้
นี่พอได้เงิน
แต่มื้อนี้น่ะข้าวยังบ่กินเนาะบ่มีข้าวกินหนึ่งเนาะ
โดยบ่มีเลย
ตาย
อืม
บ่มีเลย
ได้จากพี่น้องเนาะ
เอ้ยขมังกันเด้อติ
ก็มั่งคือกันแล้วนี่ก็ได้เนาะมาสายบุญก็บ่มีเงินหลายดอกพี่น้องเอ้ยเนาะซอยจักด้ามห้าสิบพันกีบเนาะ
ฮะ เงินบ่หลายบ่
เงินบ่หลายปานใดเนาะสิเบิดแล้ว
สิเมื่อบ้านเนาะมาหลายมื้อแล้วพี่น้องเอ้ย
สิเมื่อบ้าน
สิเมื่อมื้อใด
เมื่อมื้อนี้
เมื่อมื้ออื่น
เมื่อมื้ออื่น
เออเมื่อมื้ออื่น
เมื่อมื้ออื่นมีของฝากบ่
มี
มีหยังพาหาไง เอ้ กล้วยบ่
โดย
เอาแท้บ่
จักแหละเบิกในสวนจักหน่อยเบิกในสวนจักหน่อยโอ้ว่ามีหรือบ่มี
โดย
เอาสับประตูบุญให้
มันบ่มีแม่ที่บ่
ให้แสนหนึ่งเลยเด้อมีใบห้าสิบ
โดย
เอาไว้ซื้อข้าวเด้อ
เออ
เอาซื้อข้าวมาหนึ่งมาแรงอยู่เด้อ
โดย
อืมกินข้าวก่อนจะไปหากับโนก่อน
โดย
เรือบ่หิวข้าวก็ไปก่อนให้เมียหนึ่งขา เด้อ
น้อยน่ะไปซื้อเหล้าได้ ซื้อข้าวได้
เราบ่ได้กินเหล้าเราบ่ได้
เราก็
เราบ่
กิน
บ่กินเบียร์ก็บ่อยากกิน
ได้กินบ่
อ
อ๋อใครอืยู่
ม
เอายอมแล้ว
ซะเนาะ
อืม
ตอนนั้น เราว่ามักรักเราตอนนั้นเอายอมแล้ว
อันนั้นบ่ลูกลูกเพิ่นผู้นั้นบ่
แม่น
เออ
อายุเรา
หน้าตาคือกันเนาะ
อายุเราเกือบสี่ซ้ำน้องนี่แหละอายุเราเด้
บ่
โดย
แม่นบ่
แม่น
ใส่
อืม
ผู้กกบ่นี่
เราคนน้อย
ดูกกบ่
แม่น
สบายดี
สบายดี
มาพี่มาพี่
มานี่บัดอยู่ไหน
โอ
ดูนะ
้
ดูนะ
นึกว่าไทยเอกสารมาเนาะแต่ละคนนี่เนาะ
อ่า คือกันนี่ดิ
อืม
เออสบายดีสบายดี
เออใช่
บันส่วน
ปันชวน
มาแต่ไสน่ะบ่ มาแต่ไส
ตัวละกา
สวนเหรอฮะ
เมื่อแต่หาหมดแดงจักยังเราดิคันเว้านำค่อยนี่ค่อยเว้าภาษาเราเทิงเราก็เว้าลาวใส่ค่อย
มาแต่หาหมูแดง
อ่า
บ่
โดยแม่นเวลาจุ
ฮ่าฮ่า
อ่า
ค่อยไปปลูกมันเห็นลาวเราเว้าภาษาลาวนำ
เออนี่ก็เป็นแงมกันมือกันเนาะ
อ
มือแงมบ่
อ่า
ืม
ใช่น่ะเบิ่งฮะ
มือแล้วน่ะ
ไป
ตะกี้มาติจักกี้
เออื
อ ม
เป็นเป็นเบิดสองคนเลย
โดย
สาม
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 หนึ่งบ่ได้เป็น
อื ม
มีอยู่
ก็ อากาศเหรอ
หกนิ้วเนาะ
ai có anh ta em kia chụp ớt cho
อันก็ทีละกัดเหรอ
อืม เอาเอากินแม่นี่แอมเลือนี่
ลองแกะแกะกินให้ลูกกินแกะให้ลูกกินบ้าง
เออ อย่าว่าได้ตาแอมนะทุมเฮานี่ทุมเฮาฮู้ได้ตาแอมนะคือหยัง ตาแอมนะฮู้ได้ว่าตาแอมคือหยัง ให้ว่าว่า แอมลือเออ
เอ็มไปว่าหยัง
บ่แซ่บ
ได้เอฟลึ
ว่าดังai này phải chân đôi phải viên
เออไปซื้อข้าวเด้อ
อ่า
ชื่อเขาเขา
แกะว่า
เอา
อ่า
จัง
เอา
อ่าอ่า
จัง
เอา
อ่าเอาซะข้อยก็สิสมทบนำเอา
เอาเอา เอาเอาน้ำมาไล่หัวเอาเอา
สมทบนำแสนหนึ่งข้อยก็เอา
โอ้โอ้แสนหนึ่งเลยบ่ บ่มีห้าสิบบ่
บ่มี
อ่าบ่ไล่ให้ห้าสิบพันเด้อ
เนาะ
เออ
เอาตู้
แสนหนึ่ง
เออไป
บ่แม่
อืม
ซื้อข้าวมาเลยเด้อ
นบ่แม่นห้าสิบได้บ่บุญ
อ่าเออไปซื้อเออแสนหนึ่งไปซื้อข้าวมาเลยเด้อ
อืม เดี๋ยว
เนาะ
ถอดมาซะ
อืม อืม
มีทอนอีกเนาะ
ใช่เฮ้ย เต็งห้าก่อนเด้อนี่เต็งมีอยู่ อันนี้นี่ห้าสิบนี่
โอ้เลยจังเลยจัง
มีมีก็บ่บอกข้อยแหน่เนาะ
เออ <laughs>
ได้เด้สองแสนห้าเด้อ
เออ
เกะควายอะเงียบจัง
อ่า
ได้ข้าว มากินแล้วบาดนี้บ่รู้หิวแล้วเด้อ
แอมสบาย
อืม
เอาย่างไปบ้านชิกีก็
อ่า
มันโต
อ่า
อย่าลืมนะเบิร์นนะ
โดย
ไล่กันเนะมาเบิร์นนะ
คือ
กันได้
คือสิอ่ะกันไหน
เออกันไหน
อ่ะ
<laughs> กันไหนมาเบิร์นนะ มาเฮาสิซื้อนำเด้อ
กะแนะนี่คืออยู่ดวงพะบางภาษา
ขมุ
กะโมะเนาะ
แม่น
กะแนะ
แอมลือแซ่บหลาย
รู้จักชื่อเพิ่นอยู่บ่นี่เพิ่นให้เงินนี่
เฮาซื้อหยัง
เฮาเคย
เฮาบ่เคยเห็นบัดนี้
เคยเห็นเจ้าเจ้าฮู้แต่เพิ่นนี่บ่
โอ้ดีก็บ่ฮู้ชื่อ
อันนี้ฮู้แต่ว่าเพิ่นเพิ่นชื่อว่าแนวใดนี่นะ
บ่จัก
บ่
บ่จักครับ
เพิ่นเพิ่นชื่อว่าแนวใดนี่นะ
เขาลืมแล้ว
เอ้า
อืม
มันไปเลยเลยเฮาฮู้
เออ
เขาชื่อบาบุญสารวันเด้อ
บุญสารวันผู้
บ่าวยาวคลาด
บ่บ่ยาว
เออบ่าวยาวซื่อๆบ่าวยาว
บ่าวนั่น
บ่ยาว
ฉลาดเนาะ
โดยโดย
ฉลาด
ยาวคลาดเนาะ
หัวหรอกอ่าคลาดกับคลาดเอาเอาเป็นหยัง
คลาดเนาะ
เนาะ
เฮาฮู้จัก
เออ
เนาะ
นี่เด้
นี่บ่าวไล่
บ่อะไรสายลุย อันนี้น้องหยังก้อนนี่
บ่อย่าบอกนะบ่บ่จักอีก
น้องหยังนี่ซื้อแล้วซื้อหยัง
บ่น้อย
หลานน้อย
น้อย
โอ้
แล้วว่าอายุอายุน้องแปดปี
อายุเท่าไหร่นะ
แล้วว่าอายุน้องแปดปี
อายุแปดปี เจ้าได้อายุเท่าไหร่เจ้าน่ะ
โอ้เฮาบ่ว่าดอกแต่แต่เกิดแต่ปีสองพัน
พอดีพี่จ้า
เกิดปีสองพัน
โดย
เอาเกิดน้ำหลังค่อยได้นี่เนาะ
ข่อยยังปีเกิดเกิดปีพันบ่เออ
ปีสองพันก็
ค่อยพันเก้าร้อยเท่าไหร่พันเก้าร้อยเก้าสิบสามเก้าสิบสี่นี่แหละ
เออ
อ่า
บ้านนั้น
อันนี้ปีสองพันบ่
ปีสองพันสิบห้าสิบห้าปีบ่
ปีสองพันนี่เจริญคนลาวเลยมนต์ได้ชื่นมนต์กัน
เกิดปีสองพันนี่
ประตูปีสองพันบาทนี่เนาะ
โดย
อ๋อ
ทางนี่เขาเห็นแล้วคนเย็ดเห็น
อันนี้เฮ็ดแต่หาสิเฮ็ดได้ก็ถูกแล้วนี่เนาะเบิ่งนี่ยังใหม่ๆอยู่หาสิเฮ็ด
ไปโอ้ยหมดมือครับไปตัดเออขึ้นภูขึ้น
โอ้
เอาโซตู้เด้อซันเด้อทั้งบาบุญกับบ่มีหยังหลายเนาะมีแต่มาสดซอยทางประตูนี่แหละเนาะมื้อหน้ามื้อในมีกำลังศรัทธาหรือว่ามีของแจกของแถมอย่างสิมาใหม่เด้อบ่มีก็ทางเรื่องก็สิหาซื้อข้าวสารข้าวโลมาให้เด้อเนาะพี่น้องซอยเฮาซอยกระซันที่เฮาซอยได้พี่น้องเนาะเอาสบายดีเบิดทุกผู้ทุกคนเด้ออยู่ดีมีแฮงเด้อหลานน้อยเด้อ
สบายดีเนาะ
มีแฮงขอบใจหลายเด้อหลานน้อยเด้ออ่าสิมีข่าวดีหลานน้อยก็ได้
สิมีข่าวดีแล้วบ่เอา
โอ้ย
คือว่าข่าวดีใช่
ข่าวดีเรื่องครูบ่าวสิมาหาบ่
บ่ฮู้
ยินดีนำเด้อเนาะ
โดย
ค่ารองห้าสิบล้าน คำสองบาทพี่น้องเอ้ย
ขึ้นคานก่อน
เอาเนาะ ประมาณนั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ทางที่ได้เพิ่นไปครอบครองเนาะ เออ
สาธุ
สาธุ เออ
ข้าวอยู่พี่เพิ่นขายกิโลละเท่าไหร่ข้าวอยู่พี่
บู้
คันคันว่าชื่อเป็นโลฮะ
บู้คือกัน
โอ้ อ่ะประตูตู้ไอ้เจ้าเคยไปชื่อเพิ่นขายโลละเท่าไหร่ ข้าว
ห้าสิบบาทโลแหละ
ฮะ
ห้าสิบบาทโล
บ่ไอ้ข้าวที่ว่าเจ้าไปชื่อเป็นโลหั่นนะเพิ่นขายกิโลเท่าไหร่ ที่ที่ว่าเจ้าสิไปซื้อนี่เจ้าสิได้ประมาณจักโลนี่ เงินสองหรือสองแสน
โอ้ยบุญกินนะ
มีต้องซื้อโลนี่ห้าพันสามโล
ไอ้กิโลละสามห้าพันพอ โอ้กิโลสามห้า
พุกไหม
โอ้ย
อันนี้กินได้จากมือนี่ เป็นนัวนี่
โอ้ยดูดูแล้ว
แม่นบ่
ฮะ
โอ้ได้คุยกันแล้ว
ยัง
ประมาณจากมือได้กินได้จากมือนี่มาเบิ่งดูฮะ หลายมือบ่
อายิโนโมโตะ แม่นบ่
มียังอันนี้ ผง ชูรส ผง
หาเกี่ยวแล้ว
ชูรสแท้
อยู่ <laughs> อยู่สารวัตรบ่มีว่ะ
มา
บอกแล้วก่อนว่ะ อ่าพอดีแล้วอันนี้ก็บ่ได้มา
ขาดบ่ได้เลยพี่น้องอันนี้ในครัวเรือนนี่แต่ข่อยยังขาดบ่ได้อันนี้นะ
บ่บุญเคยมาแล้วบ่
เออ
วานนี้
ทางบ่บุญ
เมียเฮาหายหาย
เคยเข้ามาแล้วเนาะ
เมียเจ้าให้เจ้าก็ได้ให้
บ่ให้เฮา เฮาอดใจอดใจก็ข้าวกินก็บ่มีแต่เฮือนอยู่ก็บ่มีเฮ็ดหยังอันนี้เมื่อเมื่อปะเฮาอยู่เฮือนนี่เฮานอนแล้วก็ก็ว่า
เมียเมียเมียเมื่อปะเฮือนนี่แหละไปอยู่เฮือนหลังนั้น
โอ้โดย
โอ้ใกล้ๆกันนึงก็สิเป็นหยังเนาะ
ไว้กันมันเมื่อแกอยู่ผู้เดียวเฮาโอ้ยตายแล้ววันนี้
อันนี้ไปยิงยังนี่เนี่ยแม่นบ่นี่แม่นบ่
โดย
แม่นบ่
ยิงนก
ยิงนกแม่นอยู่บ่
บ่ได้แม่นแล้ว
ไก่ไผนี่
ไก่ อยู่บ้าน
ไก่เจ้าบ่
บ่
มาสิยิงให้เบิ่งมา <laughs> เนาะพี่น้องเอ้ย เว้าหยอกซื่อเด้อ
โดย
เออมื้อนี้ยังบ่ได้กินข้าวบ่
โดยบ่มีเลย
บ่มีเลย
ยังบ่ได้กินแต่เช้าพู
ไปซื้อเอาเด้อ
ไปซื้อเขาเขาย่างไปบ้านชิกีบ่มีเขา
อืม อืมย่างไปซื้อข้าวอยู่บ้านสกีพู
นี่บ้านชิกีนี่
เอออยู่เทิงบ่
สมมุติว่าบ่บ่มีอยู่บ้านสกีสิย่างไปซื้ออยู่ไสบัด
ไปบ้านดอก
ย่างไปบ้านดงพู
โอ้ จ้าจ้า
ย่างเอาเลยเนาะ
พ่อตู้เป็นคนใช้ เป็นคนมาแต่ไสเจ้านะ
เฮาแต่บ้านวังเอ้ยเฮา
บ้านบางเอ้ย
โดย
สิเซโปนนี่บ่
เออเมืองสิโปนนี้
อืมคือได้มาอยู่นี้ซะบัดนี้
อยู่นี่ย้ายไปบ้านไปพุทธได้อยู่นำกวดบดบานย้าย
แล้วบ่หยัง
บ่ฮู้คือกันเราเราอยู่พุ่นแล้วย้ายมาอยู่พี่บ่
โดย
เจ้าอยู่บ้านนั่นบ้านชื่อชื่อบ้านยังอยู่พุ่นนะ
บ้านวังเอ้ย
บ้านบางเอ้ย
โดย
บ้านวังเอ้ย
เออน้ำลายเด้
น้ำลายแล้วย้ายมาอยู่พี่
ย้ายอยู่พี่
โอ้น้ำท่วมบ่
ท่วมนั่น
โดยโดย
อืม
ย้ายอยู่นี่เอาก็อายก็ตายแม่ก็ตายพ่อก็ตายเฮ้ยได้
อืม
อยู่อยู่นำกันกับเมียนี่มาได้จักปีแล้ว
หลายปีเอ้ย
จื้ออยู่บ่
ยังบ่เคยน้องก็งงอยู่
งงอยู่แล้วบัดนี้เนาะ
ป้าซามีแต่นั่นแหละซะเด้อเอาส่งไปป้าก่อนเด้อซะเด้อบัดนี้เด้อเออมื้อหน้าถึงมาตอบเฮาก็ได้เนาะ <laughs> มื้อนี้คือสิบ่รู้เรื่องหรอกพี่น้องเนาะ
เฮาลืมแล้ว
เอาจักปีเจ้านะพันก็ร้อย
บ่แม่นเฮาก็
สองพันกี่นี่
คือได้ยินว่าเจ้าว่าอายุเจ็ดปีว่าจัน
อายุเจ็ดปีอะไรขนาดแล้ว
โอ้อายุเจ็ดปีเนาะ
โอเคโอเคเนาะอ่ะบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเนาะสบายดีเด้อซะเด้อมื้อหน้าสิมาถามมึงใหม่โดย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 
ไปกันละ
พี่น้องกันเนาะเอาโอเคสพี่น้องกันเนาะนอนนอนนำกันจะคนนี่ประตูนอนนำกันจะคนบักละเจ้าก็นอนอยู่นี่บ่ฮะตารางเจ้านอนใช่ซะ
นอนอยู่นี่
เจ้านอนอยู่ใช่เจ้าน่ะแน่คือว่าบ่ฮู้ซะเอ้าหมอนี่จักได้กินเนาะ
รู้จักไอ้นะ
เอาโอเคสพี่น้องเนาะสำหรับวันนี้เองก็จะได้ขอจบคลิปปิดคลิปมาเพียงสำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยต้องขอขอบคุณขอบคุณทางพ่อพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดกุศลทุกคนและพี่น้องเด้อที่เข้ามาติดตามนะครับชมคลิปของมันยาวคือเก่าคือเดิมเนาะผิดพลาดประการใดกราบขอโทษและขออภัยหลายๆเนาะพี่น้องเนาะไปละพี่น้องเอ้ยโดยสบายดี